ครับตอนนี้ผมก็อยู่วัดลอดช่องนะครับ วัดของพระอาจารย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ใครๆที่ได้ดูเรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรนะครับ ก็คงจะรู้กันดีนะครับ หลังจากที่เทครัวไทยมอญนะครับ มาอยู่กรุงศรีอยุธยานะครับ สมเด็จพระนเรศวรก็ได้นิมนต์ให้พระอาจารย์ของท่านหรือพระมหาเถรคันฉ่องนะครับ มาจำพรรษาณวัดลอดช่องนะครับ จากเดิมนั้นชื่อว่าวัดคันช่องนะครับ คนก็เรียกเพี้ยนมาจนเป็นวัดลอดช่องในปัจจุบันนี้นะครับ เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูนะครับ ก็คือ รูปปั้นพระมหาเถรคันฉ่องนะครับ เป็นพระอาจารย์ของสมเด็จพระนเรศวรที่หลังจากได้เทครัวไทยมอญนะครับ มาอยู่ที่กรุงศรีอยุธยานะครับ นี่ก็จะเป็นชุมชนมอญอีกชุมชนหนึ่งนะอยู่แถวนี้นะครับ แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วครับ ปัจจุบันนี้ก็จะเห็นชุมชนไทยมอญนั้นจะอยู่ ที่วัดช่างทองนะครับทางไปบางปีนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูเรื่อยๆนะครับ นี่ก็จะเป็นอาณาบริเวณวัดในปัจจุบันนะครับ ก็จะเหลือแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดู พระอุโบสถนะครับ ที่มีพระประธานยังหลงเหลืออยู่นะครับ หลวงพ่อขาวนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ครับ นี่มันก็เดินลงมาข้างล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวเดินไปดูด้วยกันนะ ตรงนี้ก็จะมีศาลเจ้าแม่ตะเคียนด้วยนะครับ มันก็จะมีเรือ เรือเก่านะอันนี้เรือโบราณนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปทางพระอุโบสถนะครับ เดี๋ยววัดช่างทองนะครับ ที่เป็นชุมชนมอญอยู่ในปัจจุบันนะครับ ถ้าผมมีโอกาสผมก็จะพา ไปดูนะครับ แล้วก็จะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆเกี่ยวกับวัดโบราณนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินไป พระอุโบสถนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้านะครับ ผม แวะมาถ่ายแล้วก็ลงให้ท่านผู้ชมดูนะครับ แล้วก็จะมี นะครับ มียักษ์สองตนแล้วก็มีเสือด้วยนะ ที่ทางเข้าพระอุโบสถ อันนี้น่าจะเป็นอุโบสถหลังเดิมหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามาสร้างครอบไว้นะครับ ครับบริเวณรอบๆวัดก็จะประมาณนี้นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ วัดนี้จะมีเสมาคู่นะครับ เสมาคู่นี่บ่งบอกถึงได้ว่าเป็น สิ่งปลูกสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้นหรือว่า อยุธยาดั้งเดิมนะครับจะเป็นเสมาคู่ปกติแล้วเราจะเห็นเป็นเสมาเดี่ยวนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูหลวงพ่อขาวบนวิหาร ครับ นี่หลวงพ่อขาวนะวิหารเดิมนะครับเหลือเท่านี้นะครับแต่ว่าไอ้ที่ว่าสร้างครอบขึ้นมาเป็นหลังคานั้นเป็นปัจจุบันนะครับที่สร้างขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะมาอ่านประวัติวัดลอดช่องให้ฟังนะครับ วัดลอดช่องชื่อเดิมเป็นชื่อวัดมหาเถรคันฉ่องจากคำให้การของคุณหลวงหาวัดเขียนว่าวัดลอดช่องจากหลักฐานหนังสือประวัติ วัดธรรมารามเรียกว่าวัดลอดช่อง วัดนี้สร้างขึ้นในอยุธยาตอนกลางนะครับราวพุทธศักราช 2200 และราวพุทธศักราช 2100 2210 ได้รับพระราชทาน วิสูงคามสีมาคือให้มีพระสงฆ์จำพรรษาในพระอุโบสถ วิหารหลวงพ่อขาววิหารพระพุทธโคดม พระพรหมไตรลักษณ์และศาลาการประเรียนกุฏิทรงไทยหอสวดมนต์และหอระฆังและ ฌาปนสถาน พระอุโบสถมีสถูปเจดีย์ ทรงระฆังสร้างย่อเหลี่ยมสันนิษฐานว่า บรรจุอัฐิผู้สร้างวัดจากคำบอกเล่าของผู้สูงวัยวัดนี้เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่เคารพสักการะของ สาธุชนแถวนี้ จากสภาพ ที่ตั้งของวัด จะพบว่าวัดนี้อยู่รองถัดมาจากวัด ด่านหน้าซึ่งเป็นวัดที่เป็นด่านหน้าคือวัดเจ้าชาย วัดประมุขวัดสุเรน และวัดวรเชษฐ์จะอยู่ในแนวเดียวกันเป็นเส้นตรงเสมือนคอยเฝ้าระวังกรุงศรีอยุธยายามข้าศึกยกมาจากค่ายศรีกุ๊ก วัดด่านถัดมา เช่นวัดสนามชัยวัดชัยวัฒนารามวัดคันช่องวัดลอดช่องนี่เองครับ วัดราชพี วัดธรรมารามและวัดกาล้อง วัดลอดช่องสันนิษฐานว่าพระมหาเถรคันช่องเป็นผู้สร้างใน อยุธยามีวัดที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระนเรศวรอยู่3วัดคือวัดเจ้าชาย พระเอกาทศรสเป็นผู้สร้างจะอยู่ทางด้านนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปถ้ามีโอกาสนะครับใกล้ๆไม่ไกลนะครับ วัดวรเชษฐ์ก็จะอยู่ใกล้เดี๋ยวผมพาไปนะครับ วัดวรเชษฐ์ในสมเด็จพระนเรศวรเป็นผู้สร้างและอีกวัดหนึ่งเป็นวัดของอาจารย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชชื่อพระมหาเถรคันช่องคือวัดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดู ในกุฏิแล้วก็จะมีสระน้ำด้วยนะครับ ผม ยื่นให้ดูนะครับเดี๋ยวนี้ก็จะมีบ้านผู้คนเข้ามาอาศัยอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตรงนี้ก็ยังเป็นเขตสงฆ์นะครับแต่ทางด้านนู้นก็จะเป็นของ ชาวบ้านอยู่แล้วนะครับบ้านเรือนของผู้คนนะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไป วันเสาร์อาทิตย์นะครับถ้าใครอยู่ใกล้ก็มาเที่ยวได้นะครับไหว้พระนะครับอยุธยา เที่ยวด้วยทำบุญด้วยนะครับ นี่ครับวิหารหลวงพ่อขาวเห็นเสาเดิมไหมครับเนี่ยเสาเดิมนะครับ ก็จะปกติแล้วเมื่อก่อนนี่จะไม่มีที่หลังคาครอบนะครับ เพิ่งมาสร้างใหม่นะครับ เนี่ยเสาเดิมยังอยู่นะยังอยู่ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับวัดนี้วัดลอดช่องนะครับตามที่ประวัติผมได้กล่าว ให้ท่านผู้ชมและผู้ติดตามได้รับชมรับฟังนะครับยังไงก็อย่าลืมมาเที่ยวอยุธยานะครับ งั้นก็จากไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับว่าจะไปวัดไหนนะครับรอติดตามนะครับ